สวัสดีปีใหม่ พวกเราพี่น้องชาวราชพฤกษ์ทุกท่านนะครับ วันนี้ ก็อาจารย์จะ มาอวยพรปีใหม่ ก็อยากจะนำ คำสอน หรือคาถานะครับของ พระพุทธเจ้านะครับ นะฮะมาฝากพวกเรา คาถาพระพุทธเจ้าก็บอกไว้ว่า กาลเวลา ย่อม กลืนกิน สรรพสัตว์ ทั้งตัวมันเองด้วย อันนี้เป็นคาถา ก็หมายความว่าเรื่องเวลา นะฮะปีใหม่ นะ หรือเวลาที่มันผ่านไป นะมันก็เป็นเวลาที่มันเป็น เรื่องของการเปลี่ยนแปลงของเวลา นะครับ ก็ ที่ผ่านมาแล้วก็เป็นปีเก่า นะฮะ ปีหน้าก็เป็นปีใหม่ ก็เป็นมกรากุมภาไปเรื่อยๆถึงธันวาแล้วก็เป็นปีใหม่ เวลาที่มันผ่านไป มันก็กลืนกิน นะฮะ ทุกคน นะฮะรวมทั้งตัวมันเองด้วย พระพุทธเจ้าท่านก็ ให้คาถามาสอนว่า ก็อย่าให้ เวลา เป็นคน กินเรา หรือเป็นตัวกินเรา เท่านั้น แต่ว่า เราควรจะกลืนกินเวลาด้วย นะครับ เราควรจะกินเวลาด้วย ความหมายก็คือว่า ถ้าเรากินเวลาก็เหมือนกับเรา กินอาหาร การกินเวลา ก็คือให้มันย่อยออกมา เป็น ประโยชน์ เป็นผลงาน เป็นสิ่งที่ดีๆ ชีวิตของเราก็ ต้องเดินไปข้างหน้า ตามกาลเวลา เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะ เวลาของชีวิตเราก็ไม่ควรจะ สูญเปล่า โดนกิน ด้วยเวลา เราก็ควรจะทำประโยชน์ นะครับ อย่างน้อย ท่านก็บอกว่า คนที่มีจิตใจ ถ้ามีความเศร้าหมอง ก็เปรียบเสมือนกับ ถูกเวลากลืนกิน ดังนั้นการจะกินเวลาเนี่ย เราก็ต้องมีจิตใจที่ร่าเริง เบิกบานแจ่มใส สบายใจมีความสุข นะครับ ก็เท่ากับว่าเราเป็นคนกินเวลา ไม่ถูกเวลากิน ทีนี้ในชีวิตจริงเนี่ย เราทำงาน ก็ เห็นว่า เพื่อนร่วมงาน นะครับก็มีส่วน นะครับที่จะทำให้เรามีความ ร่าเริงแจ่มใส นะครับมีจิตใจที่สบาย มีความสุขหรือไม่ ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็คงต้องมาช่วยกัน นะช่วยกันที่เรียกว่ากินเวลา มาช่วยกันให้ทุกคนมีความสบายใจจิตใจสบายผ่องใส นะครับไม่เศร้าหมอง นะฮะ แนวทางอันหนึ่งที่ อาจารย์เคยให้ไว้ตลอดสำหรับโรงพยาบาลของเรา ในการทำงานร่วมกัน ก็คือต้อง ทุกคน ต้องใช้แนวทางของ สังคหวัตถุสี่ นะครับ สังคหวัตถุสี่ ก็คือเริ่มตั้งแต่ การให้หรือทาน คือการให้ นะครับ การอยู่ร่วมกันก็ต้องให้ความช่วยเหลือกัน ให้ความร่วมมือกัน ให้สิ่งที่เราจะให้ได้กับเพื่อนร่วมงาน ให้อภัยกัน การทำงานก็ย่อมมีความผิดพลาดบกพร่อง เราต้องให้อภัยกัน ก็ให้ทั้ง รูปธรรมและนามธรรม นะครับ การให้คำแนะนำให้ความรู้ ต่างๆที่เป็นประโยชน์ นะ ซึ่งกันและกัน ในฐานะเป็น เพื่อนร่วมงาน ที่ดีนะครับ ข้อที่สองก็จะเป็นเรื่องของการ พูดจาดี ปิยวาจา อันนี้ก็มีความสำคัญมาก นะ ถ้าพูดกัน ด้วยความ เข้าอกเข้าใจเห็นอกเห็นใจ พูดกัน อย่าง ให้เกียรติกัน พูดจา ไพเราะ อย่างน้อยก็คือ ไม่ ต่อว่ากัน ไม่เบมกัน การพูดจาก็ย่อมมีผลกับความรู้สึก ที่ทำให้เกิดความสบายอกสบายใจ นะครับก็เท่ากับทำให้เพื่อนเราก็ นะครับ ได้กินเวลา นะครับไม่ใช่ถูกเวลากินนะครับ นั้นการพูดจา ก็เป็นเรื่องที่ มีความสำคัญมากๆโดยเฉพาะอย่างยิ่ง การพูดจา ก็จะต้องมาจากสิ่งที่สำคัญที่ พวกเรากำลัง รณรงค์ในโรงพยาบาล ก็คือเรื่องของการ ฟัง การตั้งใจฟังกัน นะ การฟังด้วยหัวใจคงไม่ใช่พูดอย่างเดียว แต่ฟังสำคัญ นะมากกว่า นะครับเพื่อให้พูดได้ดี พูดได้อย่างเห็นอกเห็นใจและเข้าใจครับ นั้นการฟังสำหรับตอนนี้นะฮะจึงเป็นเรื่องสำคัญที่ทำให้เราสื่อสารอย่าง มีความเมตตาต่อกัน นะฮะหรือที่เรียกว่าcaring language นะฮะหรือ compassionate language นะครับ นะงั้นการฟังจึงเป็นเรื่องซึ่งตอนนี้ทุกคนต้องมีความ ตระหนักและระมัดระวัง นะครับโดยเฉพาะยิ่งคนที่เป็นผู้นำ นะฮะหัวหน้าผู้จัดการทั้งหลาย นะครับ นั้นอันนี้ถ้าทำให้เกิดขึ้นได้ดีนะฮะฝึกกัน นะฮะก็จะทำให้ ทุกคนมีจิตใจที่สบายผ่องใส นะครับ เรื่องที่สามนะฮะข้อที่สามก็เป็นเรื่องของอัตถจริยา คือการทำตัวให้เป็นประโยชน์ นะฮะทำตัวให้เป็นประโยชน์กับส่วนรวม กับเพื่อนร่วมงาน กับผู้รับบริการ กับคนไข้กับครอบครัวคนไข้ หรือกับสังคมที่เราอยู่ นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องสำคัญ นะ การที่เราทำประโยชน์เนี่ยก็เท่ากับว่า เรากินเวลา นะครับ กินเวลาเราไม่ถูกเวลากินนะฮะเพราะมันเกิดประโยชน์กับผู้อื่น นะครับซึ่งอันนี้สำคัญเพราะว่าบางครั้งเราก็จะทำประโยชน์เพื่อตัวเองเป็นหลักมากเกินไป นะฮะงั้นทำประโยชน์เพื่อผู้อื่นและก็เป็นประโยชน์กับตัวเองอยู่แล้ว เนื่องจากทำประโยชน์ให้กับผู้อื่น ก็จะเป็นประโยชน์กับตัวเองนะครับ งั้นประโยชน์ตัวเองก็ได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นการทำประโยชน์จึงเป็นการกินเวลา ที่ดีนะครับ ส่วนข้อสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของสมานตตา นะครับสมานตตาเนี่ยก็คือเรื่องของ ความเคารพนะฮะ ความเท่าเทียม ความแตกต่างของผู้อื่นนะครับ ก็คือการ ทำตัว นะฮะเสมอกันนะครับ ว่าคนเราเกิดมาก็ เป็นเพื่อนร่วมโลกเกิดแก่เจ็บตายด้วยกัน นะฮะความแตกต่างในแต่ละคนในแต่ละฐานะก็มีพื้นฐานมาไม่เหมือนกัน นะครับเราจึงต้องเคารพนะฮะซึ่งกันและกัน นะฮะ เราต้องยอมรับนะโดยไม่มีเงื่อนไข นะครับแล้วก็ support นะฮะดูแลซึ่งกันและกัน นะครับให้เติบโตไปด้วยกัน นะครับทุกคนต้องการการเติบโตนะครับและสิ่งสำคัญก็คือการเรียนรู้ ชีวิตคือการเรียนรู้ตลอดชีวิต นะครับ นั้นทุกคนต้องเรียนรู้และเติบโตไปตลอด นะครับ ที่ผ่านมาใน อดีต จะด้วยเหตุใดก็แล้วแต่ นะครับ มันก็คือเหตุที่ผ่านไปแล้ว นะครับ แต่ว่าปีใหม่ ปีหน้าเวลาที่จะผ่านเข้ามา นะครับ เราก็ควรจะมีชีวิตที่เติบโตจากการเรียนรู้ เรื่องราวต่างๆทั้งตัวเราเองและ สิ่งแวดล้อมบุคคลรอบข้างนะครับเพื่อให้เรา นะฮะกินเวลาอย่างแท้จริงนะครับกับการใช้ชีวิตใช้เวลา นะครับที่เหลืออยู่นะครับข้างหน้านะครับ อาจารย์ก็ขอฝากนะครับนะฮะคำคาถาของพระพุทธเจ้าสำหรับ เป็นคำอวยพรปีใหม่ สำหรับปี 2565 ให้กับพวกเราทุกคนนะครับ นะฮะที่จะ กินเวลานะครับแล้วก็ มีจิตใจที่นะสดชื่นนะครับเบิกบานผ่องใส นะครับไม่เศร้าหมองนะครับ นะฮะมากที่สุดนะครับ มี เวลาที่มีคุณค่านะครับต่อตัวเอง นะครับต่อครอบครัวต่อสังคมนะครับต่อประเทศชาตินะครับต่อไป ครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ นะฮะในปีใหม่ที่จะมาถึงทุกๆคนนะครับ ครับขอบคุณนะครับทุกๆคนนะครับสวัสดีครับ
โรงพยาบาลราชพฤกษ์ให้บริการด้วยคุณภาพ มาตรฐานสากล ด้วยหัวใจความเป็นมนุษย์